มีเพื่อนๆกังวลเรื่องไอ้น้ำปลาหมักอะไรมากๆเลย ไม่ต้องกังวลเดี๋ยววันนี้ผมจะใช้น้ำเปล่าให้ดูนะว่ามันทำได้ไหมนะนี่ เดี๋ยวมาดูวิธีผสมปุ๋ยหมักพืชสดนะสูตรนี้เป็นที่ยอมรับแล้วนะ เหนือเคมี 100% อินทรีย์ 100% แล้วที่นี่จะไม่มี เคมีเลยแม้แต่เม็ดเดียวนะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีผสมกันนะง่ายๆ มือใหม่นี่เหมาะมากๆเลยนะ มือใหม่นี่ถ้ายังไม่เคยทำปุ๋ยมันไม่ยากนะมัน วิธีการก็ง่ายๆ เป็นกระถินที่สับแล้วนะ เอาไปใส่ผักโดยเฉพาะผักนะผักจะงามมากๆหมักแค่7 วันแล้วไปใส่ผักนะ นี่นะ พืชอื่นก็ใส่ได้หมด แต่ผักเนี่ยถ้ากินใบเนี่ยจะงามมากๆเลยเราเน้นที่ไนโตรเจนสูงๆเลยนะ ส่วนผสมก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าเพื่อนๆเคยดูมาแล้วนะจะรู้ สิ่งที่สำคัญที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือ ลำละเอียดหรือลำอ่อนแล้วก็กากน้ำตาลนะ น้ำปลาหมักไม่มีก็ไม่ต้องก็ได้ ใช้น้ำเปล่าก็ได้ หรือจะใช้ น้ำ EM อะไรก็ได้น้ำหมักหน่อกล้วยอะไรก็ได้นะมันได้หมด มีเพื่อนๆกังวลเรื่องไอ้น้ำปลาหมักอะไรมากๆเลย ไม่ต้องกังวลเดี๋ยววันนี้ผมจะใช้น้ำเปล่าให้ดูนะว่ามันทำได้ไหมนะนี่นะน้ำปลาหมักวางไว้นี่นะ สูตรนี้ง่ายมากๆมันไม่มีอะไรสลับซับซ้อนเนี่ยไปดูกันนะ เพื่อนๆบอกว่าชอบพูดนาน อะไรอ่ะ ดูจนแบตหมดแล้วก็ยังไม่เข้าเรื่อง <laughs> ขนาดพูดอย่างนี้นะบางคนยังไม่เข้าใจเลยอาจจะมาดูกันนะ ลำ ได้ยินไหมครับลำนะลำนะลำละเอียดหรือลำอ่อนนะ ต้องมีนะไม่มีไม่ได้นะ นี่เป็นกำมังซักผ้านะดูนะประมาณครึ่งกำมังนะ ช้าๆชัดๆนะเราก็ใส่ลงไป อยากให้ผักงามๆก็ใส่เยอะๆ แต่ก็ไม่ต้องเยอะซะจนแบบ เยอะเกินไปอะนะ นี่นะ ถ้วยเดียวก็พอ เนี่ยแค่นี้ก็พอแต่ผมชอบแบบ เอาแบบความงามอะความงามแบบจุกๆเลยอะนะ มีเสียงรบกวนขอโทษด้วยนะเพราะว่า ที่นี่เขตนครปฐมนะวันนี้วันที่23เดือน368นะ เขาทำนาปีละไม่รู้ว่า3หรือ4รอบไม่รู้รอบนี้เป็นรอบแรกของปีเขากำลังจะเกี่ยวข้าว ทุ่งนานี่เหลืองอลามเลยเขาจะต้องยิงปืนไล่นกจะมีเสียงปั้งปั้งนะก็ ไม่ต้องสงสัยนะบอกให้แล้วนะ นี่นะ อีก1ถ้วย นะ ก็คลุกให้มันเข้ากัน มันต้องทำบ่อยๆนะเพื่อนๆไอ้ปุ๋ยพวกเนี้ย ราขาวเนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณสัก10 กว่าวัน ตอนที่มีราขาวนี่ไปใส่ผักนะผักจะงามมากๆคนที่เคยทำเขาจะรู้ คนที่ไม่เคยทำก็ลองทำดูนะ เพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็นี่แหละ ดูนะ เพราะเพื่อนใหม่เข้ามาทุกวันเลย เราก็ต้องทำคลิปบ่อยๆแล้วมันต้องใช้บ่อยๆด้วยนะ น่ะได้ยินไหมเสียง ลำเนี่ยก็เป็นไนโตรเจนแล้ว นักวิทยาศาสตร์เขาวิเคราะห์มาแล้วลำนี่มีไนโตรเจน 6% นิดๆ 6.3 แล้วไงเราตีว่า 6% นะได้ยินไหมเพื่อน เหมือนกับยิงพลุเลยเขายิงปืนที่มันเป็นพลุอ่ะนะ แล้วก็พอเราหมักไปประมาณ7วันมันจะมีราขาวนั่นก็คือ มันเป็นไนโตรเจนมีโปรตีนนะพูดง่ายๆ รอบนี้เพื่อนๆตั้งใจดูนะ มันมีคำถามมาหลายครั้งว่า ปุ๋ยอ่ะที่หมักแล้วเนี่ยมัน ไม่มีราขาวใช่ไหม แล้วมันมีหนอน ก็แสดงว่าใส่น้ำมาเยอะไปใส่ของเหลวอ่ะไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือว่าเป็นน้ำปลาหมักอ่ะ เป็นของเหลวอ่ะใส่เยอะไป พอใส่เยอะไปมันก็จะเกิดหนอนแต่ไม่เสีย เก็บเอาไว้ แล้วเมื่อไหร่ที่เราจะผสมใหม่ เราก็เอามารวมกับของใหม่ไม่ต้องทิ้งนะของที่มัน ไม่มีราขาวหรือเป็นหนอนนะมันใช้ได้ เนี่ยรอบนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะเพราะว่าผมใช้ไม่หมดแล้วราขาวมันก็หมดไปแล้ว เราก็จะมาผสมกับรอบใหม่ถึงบอกว่ารอบนี้อ่ะไม่เหมือนรอบที่แล้วนะ มีเพื่อนๆหลายคนถามไง ว่าแก้ยังไงผมบอกว่าถ้าคนรู้จะแก้ได้ผมมาแก้ได้แต่ว่า ถ้าเพื่อนมีปัญหาก็ทักมา จะบอกวิธีแก้แต่วันนี้ทำคลิปให้ดูเลย นะ ไอ้นี่ใส่ไป2แล้วนะ ไม่พอผมไม่พอใจจริงๆถ้วยเดียวนะผมจะใส่3ถ้วยนะ ลำมันอาจจะหยาบนิดหน่อยเพราะซื้อมาจากต่างจังหวัดโลงประมาณ ไม่ถึง10 บาทมั้ง นะเราเลยจะใส่ได้เยอะหน่อย แต่มีเพื่อนๆถามว่าลำหาซื้อยากมากๆอันดับแรกเลยนะร้านเครื่องมือการเกษตรนะฮะไปดูตรงนั้นก่อนเลยนะบางร้านก็มีบางร้านก็ไม่มีนะ ถ้าสมมุติว่าไม่มี ก็ไปร้านอุปกรณ์ตกปลา เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนบอกมาว่าในร้านอุปกรณ์ตกปลาเขาก็มีลำขายเขาน่าจะเอาลำเนี่ยไปเป็นส่วนผสมของอาหารเหยื่อปลาอะไรสักอย่างนะ แล้วถ้าไม่มีจริงๆก็ต้อง Lazada มันจะแพงหน่อยก็ต้อง ยอมทนเราก็อย่าไปซื้อเยอะผมซื้อเยอะได้เพราะผมซื้อได้ถูกนะ ถ้าใครไปต่างจังหวัดก็ซื้อจากต่างจังหวัดมาก็ได้ รอบที่แล้วที่ตอนปีใหม่ผมไปต่างจังหวัดซื้อมา2กระสอบประมาณ40 โลมั้งยังเหลืออีก1กระสอบอยู่ เราก็เอาของใหม่มาผสมกับของเก่านะ นี่แหละใส่กระมังใหญ่ดีกว่านะ มันจะสะดวกกว่า มองเห็นอยู่นะเพื่อนๆเดี๋ยว ไม่สะดวกเลยตอนนี้เอานี้ดีกว่า ก็คุยให้มันเข้ากันนะเหมือนเดิมทุกอย่างต้องคลุกให้มันเข้ากัน ไม่ว่าของใหม่หรือของเก่า คลุกให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะ แล้วก็ เดี๋ยวมันก็จะเหมือนกับของใหม่ทั้งหมด แต่ว่า ส่วนสิ่งสำคัญก็คือ ของเหลวเดี๋ยวจะบอกนะว่าทำไมมันสำคัญตรงนี้เพราะรอบที่แล้วพลาดเรื่องของเหลวใช่ไหมใส่น้ำเยอะไป มือใหม่เนี่ยส่วนใหญ่จะพลาดเพราะว่า กลัวว่าน้ำจะน้อยก็เลยใส่เยอะ เรียบร้อยเลยมันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้น นะ เอาใหม่นะ นี่เป็นน้ำเปล่านะน้ำเปล่านะนี่นะ นี่กากน้ำตาลต้องมีนะตัวนี้ กากน้ำตาลลำของเหลวของเหลวก็จะเป็นน้ำปลาหมักก็ได้หน่อกล้วยก็ได้ EM ก็ได้ นี่ปลาหมักนะ ก็อย่างที่บอกเพื่อนๆนะกังวลว่าไม่มีน้ำปลาหมักทำยังไง ผมมีถ้ามีก็ใส่เพราะน้ำปลาหมักนี้ก็ มีโปรตีนของพวกเนื้อปลาอะไรพวกนี้นะไม่มี ก็ไม่ต้องใส่มีก็ยังไม่ต้องใส่ก็ได้อะ เพื่อความมั่นใจนะให้เพื่อนๆดูนะว่า มันไม่ต้องใส่ก็ได้แต่รอบนี้ ต้องระวังเรื่องน้ำใส่น้ำนิดเดียวอย่าไปใส่เยอะถ้าใส่เยอะเดี๋ยวมันก็จะเป็นเหมือนรอบที่มันเสียอีกนะ นี่น้ำก็ประมาณ 1.5 ลิตรน้ำเปล่านะนี่น้ำเปล่านะดูนะ เพื่อนๆจะได้หายสงสัยแล้วก็ จะได้มีความมั่นใจว่าทำเนี่ยมันใช้ได้แน่ๆแต่ต้องอย่าลืมนะอะไรก็แล้วแต่ครั้งแรกเนี่ยจะเป็นอะไรที่ยากมากๆคุณผู้ชายจะรู้ดีว่าครั้งแรกเนี่ยมันจะยากแล้วครั้งต่อไปก็จะไม่ยากแล้ว นะ แล้วถ้าเราใช้มือเนี่ยเราจะรู้เลยว่าความชื้นมันเป็นยังไงเราต้องสัมผัสก่อน เพราะมือเราเนี่ยมันจะบอกถึงความชื้น อีกหน่อยนึง ผมก็จะใช้ขวดนี้ตวงประจำ ก็ประมาณ1 ใน 3นี่นะ1 ใน 2 ใน 3เกินครึ่งเกินครึ่ง ให้เหลือไว้ส่วนหนึ่ง3 ส่วนให้เหลือไว้ส่วนหนึ่งนะนี่นะของเหลวนะน้ำนะ กากน้ำตาล ก็ไม่ต้องใส่เยอะมาก1 ใน 3หรือ1 ใน 4ก็ได้ ก็กะเอา สัก ครึ่งแก้วก็น่าจะได้เพราะน้ำมันไม่เยอะ ไม่ต้องไปใส่น้ำ กากน้ำตาลให้เท่ากับน้ำนะไม่ต้องนะ เดี๋ยวมันจะเยอะไป นี่แค่นี้พอ ช้าๆแล้วก็ชัดๆนะ แล้วก็คนเอามือคนได้ยิ่งดี เราจะได้รู้ว่า มันละลายหรือเปล่าถ้าเอาไม้คนมันไม่รู้ไง แต่ถ้าเอามือคนก็ต้องไปล้างมือนะเพื่อนๆ ไม่ต้องล้างก็ได้นี่อ่ะไม่ต้องล้างดีกว่านี่นะ ก็ราด ให้ทั่วๆ แล้วเดี๋ยวเราก็ลองคลุกดูอีกทีนึง เดี๋ยวน้ำมันก็จะไปอยู่ในนี้แหละเนี่ยแค่นี้พอ เฉพาะรอบนี้นะที่ใส่น้ำ2 ส่วนใน3 ส่วนนะเห็นนะ เพราะว่าเราจะแก้ไขเพราะรอบที่แล้วเนี่ยมันแฉะเราก็ต้องใส่ให้น้อยลง แล้วก็ คนให้มันเข้ากัน เนี่ยแค่นี้เองยากไหมเพื่อนๆ รอบนี้บอกละเอียดยิบเลยนะรอบนี้จะพิเศษกว่าทุกๆรอบนะ เพราะว่า มันเป็นการแก้ไขปุ๋ยที่มันแฉะ แล้วก็ ใช้น้ำนะของเหลวอ่ะคืออะไรก็ได้แต่เอาแค่อย่างเดียวน้ำปลาหมักก็ได้น้ำก็ได้เพื่อนๆหลายคนกังวลว่าไม่มีน้ำปลาหมัก ไม่มีน้ำหมักหน่อกล้วยน้ำ EM น้ำเปล่าได้ไหมผมก็บอกว่าได้ หลายรอบไม่เคยบอกว่าไม่ได้แต่เพื่อนอาจจะไม่เชื่อวันนี้ผมทำให้เห็นเลยใช้น้ำเปล่านะนี่นะ 1.5 ลิตรก็ใช้ไป2ส่วนประมาณ2ส่วนนะ แล้วรอบนี้ใส่กว่าน้อยกว่าทุกๆครั้งเพราะว่าเรามาแก้ไขเรื่อง ปุ๋ยรอบที่แล้วเพราะอาจจะใส่น้ำเยอะไปรอบนี้เราใส่น้ำน้อยๆถ้าไม่ใส่เลยก็ไม่ได้มันก็ไม่มีความชื้นมันก็ไม่ได้มันต้องใส่แต่ใส่น้อย แล้วปุ๋ยสูตรนี้นะเหนือเคมี 100% เป็นปุ๋ยหมัก อินทรีย์นะปุ๋ยหมักพืชสดนะอินทรีย์ 100% เลยนะ มีเพื่อนๆหลายคนทำแล้วแล้วบอกว่า ไปอ่านในคอมเมนต์นะ เดี๋ยวจะหาว่าผมเนี่ยโม้หรือเปล่า ครบถ้วนนะครับ7 วัน พอ7 วันเนี่ยนะมันจะมีราขาว ขึ้นอยู่ข้างหน้า ถ้าอยากจะใช้ก็หยิบหน้าเนี่ยที่มันเริ่มจะเย็นตัวแล้วข้างล่างมันจะร้อนนะเราก็หยิบหน้าขึ้นมาอย่างนี้สมมติเดี๋ยวมือเลอะอีก หยิบเนี่ยหยิบอย่างเงี้ย แล้วก็ไปโรยรอบๆโคนผัก สมมตินี่เป็นผักก็โรยรอบๆรอบๆรอบๆนะสักกำมือหนึ่ง แล้วก็ราดน้ำ ไม่เกิน9 วันผักจะงามแบบ พูดไปก็จะหาว่าโม้อีกไปดูคลิปที่ผมทำไว้นะ แล้วเวลามันเกิดราคามันจะเกิดไงเดี๋ยวให้ดูดีกว่าอยู่ตรงนี้ นี่เพิ่งทำเมื่อเร็วๆนี้นะ เราต้องทำบ่อยๆไม่อย่างนั้นมันไม่พอใช้ โหถ้ามันหล่นนี่เสียดายมากๆเลย นี่เห็นไหมราขาวเดี๋ยวให้ดูชัดๆก่อน เนี่ยราขาวนี่แหละ เห็นไหมเห็นไหม นี่แหละสุดยอดอาหารพืชสุดยอดปุ๋ยอะไรนะมันเป็นโปรตีน เนี่ยสุดยอดอาหารพืชเลย ราขาวเนี่ยมันเป็นโปรตีน เราโรยบนๆนะรดน้ำตามนะถ้ามีฟางขุมด้วยยิ่งดีเพราะว่าเขากลัวแสงแดดพวกเนี้ยแสงแดดปุ๊บเชื้อราสีขาวมันจะตาย ถ้ามันไม่ตายเนี่ยภายในไม่เกิน9 วันโอ้ยผักมันจะโตโตโต อย่าเพิ่งเชื่อต้องไปลองดูนะสำหรับมือใหม่นะถ้ามืออาชีพที่ดูบ่อยๆนี่ก็ ดูซ้ำก็ได้ จะผ่านก็ได้ มือใหม่เนี่ยสำคัญมากๆเลย ต้องเอาไปลองดู แล้วก็ เหมือนเดิมครับดูคลิปเพื่อความบันเทิงมีสาระก็ไปทดลองทำไปทดลองใช้ไปทดลองปลูก แล้วได้ผลยังไงก็มาเล่าให้เพื่อนๆในคอมเมนต์ฟังบ้างนะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เกิดแรงบันดาลใจว่าผักอินทรีย์มันทำไม่ยากปุ๋ยอินทรีย์ก็ทำไม่ยากใครๆก็สามารถทำได้เนี่ยง่ายๆ ไปหากระถินให้ได้เหอะที่นี่จะใช้แต่กระถินนะ ส่วนพืชอื่นหญ้าก็ใช้เหมือนกันหญ้าเนี่ย แต่มันจะงามสู้กระถินไม่ได้ แล้วมีตัวหญ้าเนเปียหญ้าเนเปียมันต้องปลูกไง หรือต้องไปซื้อเราก็ไม่เอาดีกว่ากระถินเนี่ยมันเราพิสูจน์มาตั้งหลายปีแล้วว่ากระถินนี่มันสุดยอดเลย สุขภาพจะดีต้องผลิตผักกินเองนะเพื่อนๆแล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับคนซ่อมรถปลูกผักครับ ดูดิว่าเสียงปืนกับเสียงนี่ใครจะดังกว่ากัน เสริมอีกนิดนะเพื่อนๆลืมบอกไป เก็บในที่ร่มนะ ห้ามโดนแดดห้ามโดนน้ำหาผ้าใบคลุมไว้ในบ้านหรือในที่ไหนก็ได้แต่ผมจะเก็บใต้ต้นมะม่วงนะ มันขาดตกบกพร่องก็ขอโทษด้วยนะเพราะว่าเราไม่ได้เขียนสคริปต์เราทำไปก็พูดไปอย่างเงี้ยนะ คิดว่าครบถ้วนแล้วนะครับ